สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mu-Origin ไทยนะครับผมเป็น Mu-Origin ที่มีอาชีพ summon หรือว่านักอัญเชิญนั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟหนึ่งนะครับผม ใครจะมาบอกว่าเซิร์ฟหนึ่งนี่คนน้อย ไม่น้อยนะครับผม จะมาบอกว่าเซิร์ฟหนึ่งไม่มีคน ไม่ได้นะครับผมเซิร์ฟหนึ่งคนยังเยอะขนาดนี้แล้วนะครับผม คิดดู ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเรามา ยืนชมบรรยากาศกันดีกว่า ชมกันเลย โอเค ก็นี่สำหรับ บรรยากาศของ เซิร์ฟหนึ่งนะครับผมก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับผม ยังคึกคักเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้ มีผู้เล่นน้อยลงไปเลย ยังคึกคักเหมือนเดิมถ้าสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับผมอยู่ใต้คลิปนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Cómetelo.